ตัวนั้น2 สลึงครับ
เท่าไหร่ครับ
2 สลึงมันอยู่ที่10,000 กว่า ใช่เรามีเท่าไหร่นะ
1,000
210 บาท
อันนี้ซื้อให้ใคร
ซื้อให้แม่
ให้คุณแม่ เดี๋ยวพี่แนะนำให้เดี๋ยวพี่แนะนำให้ เป็นตัวไหนเนาะ
มีไม่เกินเท่านี้ไหมครับ
โอเค
พาไปดูเรื่องราวของหนุ่มน้อยยอดกตัญญูที่กำเงินเก็บของตนเองทั้งหมดมาซื้อทองให้คุณแม่ค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปไปรับชมคลิปกันค่ะ
ตัวนั้น2 สลึงครับ
เท่าไหร่ครับ
2 สลึงมันอยู่ที่10,000 กว่า ใช่เรามีเท่าไหร่นะ
1,000
210 บาท
อันนี้ซื้อให้ใคร
ซื้อให้แม่
ให้คุณแม่ เดี๋ยวพี่แนะนำให้เดี๋ยวพี่แนะนำให้ เป็นตัวไหนเนาะ
มีไม่เกินเท่านี้ไหมครับ
โอเค เป็นแหวน 0.4 กรัมครับ
อันนี้ได้ไปเพิ่มตะขอมาหรือเปล่า
อันนี้พี่ลดให้เหลือ 1,000 ถ้วนเราก็จะเอาเงินไปซื้อขนมได้อีก เราชอบลายไหน
น้องไม่กิน
เอาอันนี้ครับ
เอาอันนี้เนาะ นี่นะคะ อันนี้พี่ชั่งน้ำหนักให้ดูนะคะแต่ 0.4 กรัม อันครับ โอเคครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เก็บใส่กระเป๋าดีๆนะ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ซึ่งจากคลิปนะก็จะเห็นว่าน้องยืนเลือกทองอยู่ค่ะ แล้วก็มีเงินเพียงแค่ 1,210 บาทเท่านั้น ซึ่งเป็นเงินเก็บของน้องเอง แล้วน้องก็อยากจะได้ทองไปมอบเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ น่ารักมากๆเลยนะคะ สุดท้ายน้องก็ได้แหวนทองกลับไปฝากคุณแม่ค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ